พอใกล้สิ้นปีค่ะ เราจะมีเรื่องหนึ่งที่เราจะเห็นผ่านตาตามโซเชียลมีเดียต่างๆตลอด ก็คือการทำนายทายทักว่า ปีหน้าราศีนี้จะเป็นแบบไหน ปีหน้าคนเกิดปีนี้จะเป็นแบบไหน ใครจะเป็นปีชงบ้าง ใครจะเจริญรุ่งเรืองบ้าง ใครจะรู้สึกแย่ลงกว่าเดิมบ้าง ซึ่งหลายคนก็ชอบดูเรื่องนี้ พี่ก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะคะ ที่สนใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ ปีหน้าชีวิตของเราจะเป็นแบบไหน ราศีของเราจะเป็นแบบไหน เราจะมีโชคไหม ทางด้านการเงินเราจะดีขึ้นไหม การงานเราจะประสบความสำเร็จไหม แต่หลายคนค่ะ นั่งดูแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับคำทำนายที่บอกว่า ราศีนี้จะทำให้มีโชคมีลาภ ราศีนี้การเงินจะเจริญรุ่งเรือง ราศีนี้การงานจะก้าวหน้า ได้ฟังเสร็จแล้วก็นั่งยิ้ม แล้วก็ทำชีวิตเหมือนเดิมค่ะทำงานเหมือนเดิม ใช้รูปแบบเดิมๆในการใช้ชีวิต ใช้รูปแบบเดิมๆในการหาเงิน แล้วถ้าเป็นแบบนั้น คุณคิดว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงให้มากกว่าเดิม และดีขึ้นกว่าเดิม มันจะเกิดได้จากจุดไหนล่ะ ถ้าเราคิดถึงความเป็นจริงนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้สมกับที่คำทำนายแล้วคุณชอบ อยากได้การเงินเพิ่มขึ้น อยากได้การงานเพิ่มขึ้น อยากได้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น ในมุมมองพี่ พี่คิดว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะ เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะใช้ชีวิตแบบเดิม ทำงานเดิม กิจวัตรประจำวันแบบเดิม และนิสัยแบบเดิม แต่รายได้เพิ่มความโชคดีเพิ่มมากขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น เงินทองมากขึ้น การงานดีขึ้น แทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ แล้วอะไรล่ะที่เป็นอุปสรรคสำหรับตัวเรา หรืออะไรที่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย จะทำให้เราดีขึ้น และแน่นอนค่ะ Success Podcast เช้านี้มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ เราจะเริ่มเปลี่ยนที่ตรงไหน และทั้งหมดนี้มีห้าเรื่องราวค่ะ ที่คุณจะต้องทำและทำได้แน่นอนด้วย เพราะมันเป็นเรื่องราวง่ายๆ ที่พี่อ่านมาจากหลายๆทฤษฎี หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จ มาตกผลึกเพื่อให้ผู้ฟังสามารถที่จะฟังและทำตามได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อแรกนะคะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนนิสัยหรือเปลี่ยนอนาคตตัวเองไปเลยเนี่ยนะคะ ข้อแรกคุณจำเป็นอยู่ดีค่ะ ที่จะต้องยอมรับตัวเองก่อน คือรู้ตัวเองก่อนว่าคุณเป็นแบบไหน หลายคนอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแบบไหน ไม่รู้จักตัวเองนั่นเองค่ะ สิ่งแรกก่อนที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลง คุณต้องรู้จักตัวเองก่อน คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน อะไรที่ไม่ได้ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ฉันทำแล้วเนี่ย ไม่ได้เรื่อง ก็ยอมรับมาก่อนค่ะ ว่าสิ่งไหนที่คุณไม่ได้เรื่อง และที่สำคัญค่ะ คำสำคัญหลายๆคำที่ไม่อยากจะให้คุณยึดติด หรือไม่อยากจะให้คุณคิดแบบนั้น เช่น ฉันเป็นแบบนี้ เพราะฉันก็เป็นได้แค่นี้แหละ ฉันโชคชะตากำหนดมาแบบนี้ ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ ครอบครัวฉันเป็นแบบนี้ ฉันเรียนจบมาแค่นี้ อย่าให้คุณคิดยอมรับแค่นี้นะคะ คุณแค่รู้เฉยๆค่ะ รับรู้ว่าตัวเองเป็นแบบไหน พอรับรู้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าคุณคิดแค่นั้นแสดงว่าคุณไม่ยอมรับความจริงว่าคุณเปลี่ยนแปลงได้ คุณไม่ยอมรับความจริงว่าโลกมันทำให้คุณเปลี่ยนได้ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยน ไม่มีใครเปลี่ยนคุณได้ ถ้าคุณไม่ต้องการเปลี่ยน คำนี้คือสำคัญนะคะ ข้อแรกคุณรู้จักตัวเองค่ะ แล้วข้อที่สอง ยอมรับตัวเองตามความเป็นจริง ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะคะ การยอมรับตัวเองตามความเป็นจริงเนี่ย คนที่เป็นผู้บริหารยอมรับไม่ได้ค่ะว่าครั้งนี้ฉันผิด แล้วพาให้โครงการผิดพลาด ถูกไหมคะ บางคนยอมรับไม่ได้ว่าครั้งนี้ฉันผิด ครั้งนี้ฉันตัดสินใจพลาด ครั้งนี้ฉันเองแหละที่สั่งงานพลาด หลายคนยอมรับไม่ได้ค่ะ ยอมรับความจริงที่คุณเป็นค่ะว่าฉันนี่แหละเป็นแบบนี้ บางคนไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับความจริง เช่น สมมุติว่าวันนี้คุณตัวใหญ่มาก น้ำหนักเยอะ หรือเรียกง่ายๆว่าอ้วนนั่นแหละค่ะ ดูกระจกทุกวันก็เห็นตัวเองทุกวันว่าฉันอ้วน แต่ฉันไม่ยอมรับความจริงว่าถ้าฉันอ้วนเนี่ย ฉันมีโอกาสที่จะสุขภาพไม่ดี ฉันมีโอกาสที่จะเกิดโรค ฉันมีโอกาสที่จะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามาในชีวิตที่เป็นผลเสีย แต่เราไม่กล้ายอมรับ ไม่ยอมรับว่าฉันอ้วนแล้วจะเป็นผลเสีย ฉันอ้วนแล้วจะเป็นไรล่ะ คนอ้วนก็น่ารัก บางคนก็คิดแบบนี้ ก็ไม่ได้ว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณอ้วนน่ารักก็ไม่ได้ว่าค่ะ แต่วันนี้ถ้าคุณอ้วนแล้ว อายุ สี่สิบ กว่า แล้วก็น้ำหนักเยอะ อ้วนมาก คุณก็ต้องยอมรับความจริงว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของสุขภาพ ซึ่งเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีด้วย เช่นหลายคนค่ะ ที่พี่ตอนทำงานเราจะเจอบ่อยมาก เช่น คนที่รู้ตัวว่าเป็นมะเร็งแล้วไม่กล้ายอมรับ ไม่กล้ายอมรับว่าจากนี้ไป ฉันจะต้องเริ่มต้นรักษา ฉันจะต้องเปิดตัวเองให้คนอื่นรู้ หรือคุณหรือญาติรู้ หรือคุณหมอรู้ ยอมรับความจริงแล้วเดินหน้ารักษา ซึ่งมันมีคนกลุ่มนี้เยอะนะคะ ในความเป็นจริงว่าฉันพร้อมจะรักษา แต่มันจะมีคนบางกลุ่มค่ะ ที่ปฏิเสธตัวเอง ไม่ยอมรักษา ไม่ยอมรับการตัดสินใจนั้น ไม่ยอมรับว่าการวินิจฉัยนั้นตรงแล้ว ไม่กล้าที่จะเผชิญกับความเจ็บปวดว่าตอนนี้ฉันเป็นคนที่ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม เพราะหลายครั้งค่ะ ความรู้สึกว่าฉันป่วย เป็นการเผชิญความเจ็บปวด เป็นการเผชิญความเปลี่ยนแปลงในตัวเองว่า ฉันเคยแข็งแรง ฉันเคยดูดี แต่ฉันป่วย ซึ่งเขาไม่กล้าที่จะยอมรับความจริงเรื่องนี้ค่ะ ยอมรับความจริงให้ได้ก่อน แล้วคุณจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลายคนก็แปลความหมายผิดอีกว่า การยอมรับความจริงหมายถึงยอมแพ้ใช่ไหม เช่นตอนต้นที่พี่บอกว่า หัวหน้าไม่กล้ายอมรับว่าครั้งนี้เขาสั่งงานพลาด ครั้งนี้เขาวางแผนผิดพลาด เพราะเมื่อไหร่ที่เขายอมรับ แสดงว่าเขา ยอมแพ้ แสดงว่าเขาดูอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือในสายตาลูกน้อง ซึ่งในความเป็นจริงค่ะ แค่คุยกับลูกน้องว่าโอเคเลยรอบนี้ขอโทษจริงๆ พี่อาจจะสั่งการพลาดไป พี่อาจจะวางแผนพลาดไป พี่อาจจะมองเรื่องนี้ไม่รอบคอบ ซึ่งก็ไม่แปลกนะคะ คุณสามารถพูดคำนี้ออกมาได้ แล้วลูกน้องหลายคนค่ะ ที่จะโอเคกับหัวหน้าแบบนี้ ดีกว่าคุณดันทุรังไปเรื่อยๆ หรือหาคนผิด ซึ่งจะน่าเกลียดมากๆ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ยอมรับตัวเองค่ะ เพราะมันจะเกิดจุดเปลี่ยนเมื่อคุณยอมรับตัวเอง รู้จักตัวเอง ยอมรับตัวเอง คุณก็จะเริ่มมีจุดเปลี่ยนเข้ามาค่ะ เมื่อคุณรู้จักตัวเอง ยอมรับตัวเองแล้ว ก็ถึงคราวที่คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนค่ะ คุณเปลี่ยนด้วยวิธีไหน คุณเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนด้วยการหาที่ที่คุณจะศึกษาข้อมูล เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ การเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้โลกมันกว้างใหญ่แล้วการสื่อสารมันถึงกันหมดค่ะ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงได้จากหลายๆที่ หลายคนค่ะ ไม่กล้าจะไปปรึกษาใครว่าฉันอยากลดน้ำหนัก เพราะว่าเคยตอบเขาว่าฉันไม่สนใจเรื่องลดน้ำหนัก แต่คุณสามารถที่จะหาข้อมูลตามโซเชียลมีเดียต่างๆได้ อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เปิดวิดีโอ YouTube ดู หรือศึกษาจากแหล่งความรู้ต่างๆ ซึ่งฟรีก็เยอะมาก แล้วหรือสามารถที่จะไปเข้าคอร์สได้ค่ะ หลายคนเนี่ยเคยคิดว่าอยากจะลดน้ำหนัก อยากจะดูแลตัวเอง เปลี่ยนแปลงรูปร่าง แต่ก่อนหน้านี้เมื่ออดีตการนานมาแล้วสัก สามสี่ ปี คุณอาจจะเรียนรู้ว่าการจะ ต้องเปลี่ยนแปลงรูปร่าง การจะเอาน้ำหนักลงเนี่ยต้องอดอาหาร ต้องไปหาคุณหมอ ต้องออกกำลังกาย แต่โลกทุกวันนี้ค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว สาม ปีที่ผ่านมา ถ้าคุณยังยึดติดกับความคิดเดิมๆ วันนี้คุณก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ แค่คุณศึกษาเรียนรู้ ยอมรับที่จะเปลี่ยนแปลง และเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ นั่นคือข้อที่สามนะคะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนจริงๆ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนจริงๆ เมื่อมาถึงข้อที่สามแล้ว เรียนรู้เนี่ยก็ต้องเริ่มต้นทำทันทีค่ะ คุณตัดสินใจปุ๊บ คุณเรียนรู้ทันที แล้วเรียนรู้เสร็จ คุณต้องเอาไปทำทันทีค่ะ จริงใจต่อความพยายาม ซื่อสัตย์ต่อตัวเองที่จะเปลี่ยน ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ ข้อที่สี่นี่แหละเป็นข้อสำคัญค่ะ ซื่อสัตย์กับนิสัยที่จะเปลี่ยนไป ซื่อสัตย์ต่อการปฏิบัติตัว ซื่อสัตย์ต่ออารมณ์ของตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อพฤติกรรมของตนเองค่ะ แล้วก็ทำมันซ้ำๆนะคะ ข้อที่สี่ จุดประเด็นสำคัญในการเปลี่ยนตัวเองค่ะ เพราะมันคือการเปลี่ยนนิสัย การเริ่มต้นทำทันทีและทำซ้ำๆต่อเนื่อง จนกลายเป็นเรื่องราวที่คุณกำลังเริ่มต้นนั้น เป็นนิสัยของคุณเองค่ะ นั่นคือคุณได้เปลี่ยนไปแล้วเมื่อคุณเปลี่ยนนิสัยค่ะ แล้วข้อที่ห้านะคะ จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับเป้าหมายที่คุณต้องการเปลี่ยนไป เช่นวันนี้คุณต้องการลดน้ำหนัก คุณเริ่มจัดสภาพแวดล้อมง่ายๆเลยค่ะ ง่ายที่สุดเลย คือเปิดตู้เย็นเสร็จ เคลียร์สิ่งของ เคลียร์ของทาน ของกินที่คุณเคยเตรียมไว้ว่าก่อนนอนถ้าคุณหิวคุณต้องกินขนมกล่องนี้ ก่อนนอนถ้าคุณหิวคุณต้องทานผลไม้ชุดนี้ ตื่นมาตอนเช้าก่อนออกกำลังกาย หรือก่อนจะไปทำงานคุณต้องเริ่มต้นด้วยชุดนี้ วันนี้คุณเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่คุณเจอนั้นใหม่ค่ะ ให้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้กับเป้าหมายทั้งหมด ถ้าวันนี้ในตู้เย็นคุณแล้วคุณอยากลดน้ำหนัก แต่ยังมีไอศครีมกล่องใหญ่ มีขนมหวานอยู่ มีผลไม้หวานอยู่ แล้วคุณยังเสียดายไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมเคลียร์ การเริ่มต้นมันจะยากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าคุณบอกว่าจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะทานผลไม้บางประเภทเท่านั้นเพื่อการลดน้ำหนักดูแลรูปร่าง แล้วทานไม่มาก วันละแค่ หนึ่งถึงสอง ลูกเท่านั้น ก็เตรียมแค่นั้นค่ะ ฉันจำเป็นต้องดื่มน้ำวันละสามลิตร คุณก็เตรียมเลยค่ะ ในตู้เย็นคุณมีเท่าไหร่ รอบตัวคุณคุณจะมีแก้วน้ำขวดน้ำกระป๋องน้ำวางที่ไหน เพื่อให้คุณสะดวกต่อการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นั่นคือจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมค่ะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ข้อที่ หนึ่งถึงห้า มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำสำเร็จภายในหนึ่งอาทิตย์ ภายในสองอาทิตย์คุณจะเป็นไปได้จริงเลย เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคำนี้เปลี่ยนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณนี่แหละ ในแต่ละวันค่ะ คุณกำหนดเป้าหมายว่าคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรแล้ว ภายในหนึ่งเดือนคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร ภายในสามเดือนฉันอยากจะลดน้ำหนักได้สิบกิโล สมมุติคุณวางเป้าหมายแบบนี้นะคะ แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมที่คุณจะทำค่ะ ถ้าคุณทำได้ สมมุติง่ายๆเลยนะคะ วันนี้คุณวางแผนว่าคุณจะออกกำลังกาย วันนี้นะ คุณเรียนรู้เรื่องราวแล้วว่าคุณจะออกกำลังกาย ถ้าสมมุติคุณคิดแค่คุณรู้ว่าคุณจะต้องออกกำลังกาย วันละ สี่สิบห้า นาที มันคิดตื่นขึ้นมาแล้วคุณอาจจะรู้สึกยากเกินไป ถ้าคุณคิดแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าคุณมีภาพที่สองในหัว คือฉันอยากจะออกกำลังกาย แล้วฉันเนี่ยมีภาพคนที่ออกกำลังกายแล้วรูปร่างดี เช่นอาจจะเป็นดาราที่คุณชอบ นักร้องที่คุณชอบ เป็นไอดอลที่คุณชอบว่าเขารูปร่างดี มาแปะไว้ใกล้ๆด้วย ฉันจะออกกำลังกายล่ะ เพื่อที่จะให้รูปร่างดีแบบคนนี้ หุ่น smart แบบคนนี้ มีแรงบันดาลใจแบบนั้นด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าคุณทำได้ดีกว่านั้นคือ มีความรู้ว่าจะต้องออกกำลังกาย รู้ล่ะว่าฉันต้องออกกำลังกาย มีแรงบันดาลใจแล้ว กำหนดเวลาให้ชัดเลยค่ะว่า แต่ละวันตอนเช้าฉันจะออกกำลังกาย สามสิบ นาที หรือหลังเลิกงานตอนเย็นทานข้าวอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะต้องเดินหรือออกกำลังกายอย่างน้อย สี่สิบห้า นาที ตั้งไว้แบบนั้นนะคะ แล้วคุณเริ่มต้นเลยค่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายถึงถ้าวันนี้ สี่สิบห้า นาทีไม่ได้ คุณต้องเปลี่ยนชุดและสวมรองเท้าแล้วออกไปวิ่งได้ ห้า นาทีก็ยังดีค่ะ ได้ สาม นาทีก็ยังดีค่ะ ได้แค่เปลี่ยนรองเท้าและเปลี่ยนชุด นั่นคือคุณเปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ในแต่ละเรื่องที่คุณต้องการเปลี่ยนในทุกๆวันค่ะ จนกลายเป็นนิสัย สังเกตง่ายๆว่าการเปลี่ยนให้กลายเป็นนิสัยเนี่ย ตอนที่คุณยังเป็นเด็ก คุณก็ไม่ได้ตื่นเช้าแล้ว รู้มาว่าจะต้องล้างหน้าแปรงฟันทุกวันถูกไหมคะ จนวันหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกตัวอีกที หน้าที่ฉันคือตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันไปแล้ว กลายเป็นนิสัยไปแล้วค่ะ คำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะดูน้อยมากๆค่ะ แต่ดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน หรือแย่ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน ความเปลี่ยนแปลงมันมหาศาลมากๆนะคะ แล้วผลที่ตามมาก็มหาศาลมากๆด้วย ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณทำสิ่งต่างๆ ดีขึ้นได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ตอนเช้าเลยค่ะ เช่นคุณไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วตั้งใจว่าจะออกกำลังกาย ในตอนเช้าให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละสี่วัน แล้วคุณก็วางแผนไว้เลยค่ะว่า จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ สมมุติว่าคุณวางแผนไว้ว่า สี่วันนี้ตอนเช้า ฉันจะต้องออกกำลังกายให้ได้วันละ สามสิบ นาทีค่ะ แต่เช้านี้เนี่ยตื่นมาปุ๊บเนี่ยมันมีเหตุฉุกเฉินนั่นนี่นู่นให้คุณตัดสินใจว่าฉันออกกำลังกายไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณยังอยากจะมีวินัย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ คุณออกกำลังกายค่ะ แทนที่จะใช้ สามสิบ นาที คุณอาจจะออกกำลังกายได้แค่ ห้า นาทีเท่านั้น กระโดดตบไป ยี่สิบ ครั้งใน ห้า นาที เช้านั้นคุณจะรู้สึกดีใจกับตัวเอง ภูมิใจกับตัวเองค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดแบบนั้นและไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะ
อ๋อวันนี้ตื่นสายไม่ทันละก็เลยไม่ อ๋อวันนี้ฝนตกต้องรีบไปทำงาน ไม่ทันละก็เลยไม่ เมื่อคุณผลัดวันประกันพรุ่งแบบนี้ค่ะ ความเคยชินของการผัดวันประกันพรุ่งก็คือนิสัยใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นง่ายมากค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว ถ้าคุณตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองใช้การเปลี่ยน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปลี่ยนชีวิตดูนะคะ ทำในทุกๆเรื่องค่ะ ห้าข้อที่กล่าวมาก็ใช้แค่ข้อละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครั้งละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้ค่ะ อ่านหนังสือหนึ่งเล่มในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณตั้งใจแบบนั้น ซื้อหนังสือมาวางเอาไว้แล้วว่าในหนึ่งวันฉันจะต้องอ่านให้จบในหนึ่งเล่ม มันรู้สึกมากเกิน ฉันไม่มีเวลาขนาดนั้น ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ฉันยังไม่สะดวกเอาไว้ก่อน แต่ถ้าคุณตั้งเป้าว่าถ้าฉันอ่านไม่ได้หนึ่งเล่ม ฉันจะต้องอ่านให้ได้หนึ่งหน้าในวันนี้นี่แหละ หรือในทุกๆวันให้ได้ นั่นคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่จะเปลี่ยนคุณตลอดชีวิตใครใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวันบ้าง ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะคะ แบ่งปันกับเพื่อนๆว่าใช้ไปแล้วรู้สึกอย่างไร เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรได้บ้าง สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่หมูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จ เพราะพี่เชื่อว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ